สวัสดีครับ ผมตีครับ เป็นนักจักรยาน BMX Racing ครับ ขี่มาตั้งแต่อายุ 11 ขวบจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ สิ่งที่ผมหลงรักเวลาตอนโดดเนินครับแบบมันท้าทายครับ เหมือนมันบินได้ เหมือนเราเป็นนกอะครับ อุบัติเหตุที่ร้ายแรงของตีนะครับ คือช่วงหลังครับ ตีได้ล้มที่สุรินทร์สนามชิงแชมป์ประเทศไทยปีที่แล้วครับ เข้าห้อง ICU ตอนนั้นรู้สึกอยากเลิกมากครับ การคาดหวังของกีฬาชนิดนี้คือตีอยากไปโอลิมปิกครับ
กลับไปอยู่ด้วยกันต่อครับในรายการ Singha Sport นะฮะกับบอสแล้วก็น้องตีนั่นเองนะครับสวัสดีครับน้องตีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นให้น้องตีแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ผมกิติศักดิ์อรุณพลทรัพย์ครับ ชื่อเล่นชื่อตีครับ
นะครับนะตอนนี้น้องตีนะครับเพิ่งจะได้เรียกได้ว่าแชมป์สนามแรกของการเก็บคะแนนนะในการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับในจักรยานประเภท
ครับ
BMX Racing
ครับผม
นะฮะเป็นยังไงบ้างครับตีอยากจะย้อนถามกลับไปว่าจุดเริ่มต้นที่ตีมาขี่จักรยาน BMX Racing เนี่ยมันเป็นมายังไงครับ
พอดีทางโรงเรียนของตีครับมีชมรมจักรยานขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ตีสนใจในจักรยานแบบนี้ด้วย
อืม ครับผม
เพราะว่าตีขี่ผ่านไปผ่านมามันเป็นสนามทางผ่านโรงเรียนของตีครับ
ครับผม
ตีก็เลยชอบ แล้วก็เห็นพี่หน่อยขี่ ตีก็เลยขอมาเล่นกับพี่เขาด้วย
ครับผมคือสนามที่นี่
ไม่ครับ มันเป็นสนามที่อื่นครับ
เป็นที่อื่นก่อน ครับผมแล้วเป็นยังไงครับ
ตีก็ ตอนแรกๆไปก็ล้มกลับบ้านประจำเลยครับ
อืม
ก็โดนแม่ดุถามว่าไปทำอะไรมาไปเที่ยวเล่นเกเรมาเหรอ ก็บอกว่าไปขี่จักรยานมา
อืม
แล้วตอนแรกแม่ก็ยังไม่เชื่อเลยครับ เพราะตีเป็นคนแบบยังขี่จักรยานไม่ค่อยเป็นด้วยช่วงนั้น แล้วไปบอกว่าขี่โดดเนินอะไรอย่างงี้มา
เออ
เขาก็เลยยิ่งไม่เชื่อใหญ่เลย
อืม เออนึกว่าไปต่อยกับเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับแกไปเกเรไปแกล้งเพื่อนมาทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับตอนนั้นอายุเท่าไรครับตีครับ
ตีประมาณ10 ขวบครับ
10ขวบ
ครับ
แล้วเป็นยังไงแล้วตอนหลังคุณแม่เขาเชื่อได้ไงว่าตีไปขี่จักรยานโดดเนินมาจริงๆ
ก็ตอนแรกตีไปบอกแก แล้วแกแบบแอบมาดูเงี้ยครับ
อ๋อแอบมาดู
ว่าจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไปแกล้งเพื่อนมาหรือเปล่าไปต่อยอะไรกับเพื่อนมาหรือเปล่าทำนองนี้ครับ
อืม
แล้วตีขี่อยู่วันนั้นแม่แกขี่มอเตอร์ไซค์มาดูด้วยครับ
เออ
ก็เลยอ๋อมาขี่จริงๆแล้ว
เออ แล้วก็เชื่อแล้ว
ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงต่อครับหลังจากนั้น
แล้วแกก็แบบ ช่วยตีแบบซื้อรถให้ตีอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แล้วก็ดูแลตีมาตลอดเลยตั้งแต่นั้นมาเรื่อยเลย
คือหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มเอาจริงเอาจังกับการขี่ BMX Racing มากขึ้น
ใช่ ครับ ครับผม
นะฮะถามตีนิดนึงครับว่าจริงๆแล้วเด็กๆผู้ชายเนี่ยก็น่าจะชอบเรื่องของการขี่จักรยานแต่ว่าไอ้การขี่จักรยานแบบ BMX Racing เนี่ยมันมีเสน่ห์ของมันยังไงทำไมตีถึงแบบชอบแล้วก็ขี่จนเป็นตอนนี้เป็นเยาวชนทีมชาติแล้วเนี่ยครับ
ก็ มันใช้ความเร็วครับมันท้าทายไปอย่างหนึ่งแล้วก็บวกกับทักษะการโดดเนินอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับ
ครับ อืม
แล้วก็บางทีก็ต้องไฟต์กันด้วยครับ
ครับผม
ต้องแย่งชิงความเป็นหนึ่งด้วยครับ
อืมจริงๆแล้วตอนที่ตีมาขี่เนี่ยเคยคิดไหมว่าเอออยากจะมาเป็นเยาวชนทีมชาติหรือว่ามันอาจจะแบบขี่ตอนนั้นโดดๆก็สนุกดีแล้วหรือว่ามันยังไงครับ
ก็ตอนแรกๆก็ไม่คิดหรอกครับว่าจะมาถึงขนาดนี้ได้
อืม
ก็ตีก็ขี่เล่นไปเรื่อยๆแหละครับ
ครับ
แต่ว่ายังไม่คิดว่าจะมาถึงขนาดนี้จะมาถึงทุกวันนี้
อืม
แต่ก็ ฝันไว้เหมือนกันครับว่าจะมาติดทีมชาติสักครั้งหนึ่งเพราะตีใจจริงตีอยากไปโอลิมปิกมาก
ครับผม
เพราะตีเป็นคนบอกกับโค้ชแล้วก็บอกกับพี่หน่อย
อ้อ ครับผม
ว่าตีอยากไปโอลิมปิก
ครับอืม
ก็เลยขี่มาซ้อมทุกวันขี่มาฝึกเรื่อยๆก็เลยจนถึงทุกวันนี้ครับ
ตั้งแต่อายุ10ขวบตอนนี้อายุเท่าไรแล้วครับตี
ตี17ครับ
17แล้ว 7ปีที่ผ่านมานะครับมีการแข่งขันครั้งแรกเนี่ยถูกใครฝึกสอนมาจนเข้าแข่งขันให้ตีเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ครับ ครับ ก็ ตอนแรก ตีถามพี่หน่อยพี่หน่อยจะเอาตีไปแข่งจริงเหรอตียังขี่อะไรไม่เป็นเลยนะพี่
อืม
พี่หน่อยบอกได้เราต้องลอง
อืม ครับ
ถ้าเราอยากไปโอลิมปิกเราอยากเป็นแชมป์เราต้องลองดู
อืม
ตีก็เลยลองมาตั้งแต่นั้น ก็สนามแรกที่ไปแข่งก็ไม่ชนะครับ ได้ที่สุดท้ายเลย
ที่โหล่เลย
ใช่ครับแล้วล้มด้วยครับตอนนั้น
เออ เออ
แล้วพี่หน่อยก็ปลอบใจมาตลอดคอยสอนตีตลอดว่าไม่เป็นไรสักวันหนึ่งเราก็ทำได้ต้องสู้ไปเรื่อยๆก็เลยล่ารางวัลตั้งแต่นั้นมาแล้ว
ครับ อืม อืม อืมแชมป์แรกที่เราได้จำได้ไหมสนามที่ไหน
ที่ ปราจีนครับ
ปราจีนบุรี
เนินสนามอบต.เนินหอมครับที่นั่น
ครับผม
ได้2ถ้วยครับ
ครับ
ก็ได้16ปีชายแล้วก็12ปีชาย
เล่น2รุ่นเลยเหรอ
ครับ
อายุ12
ใช่ครับ
โอ้โฮนะครับตอนนั้นเป็นไงบ้างสนามมันยากไหมหรือว่าความรู้สึกเราในวันนั้นเนี่ยเราเตรียมตัวมาดีขนาดไหนหรือมันยังไงทำไมเป็นปัจจัยให้เรารู้สึกว่าแบบ ที่เนี่ยเราถึงได้แชมป์เพราะอะไรครับ
มั่นใจในพี่หน่อยครับเพราะพี่หน่อยแกแนะนำตีดีมากแล้วก็ช่วยบอกไลน์อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็แกก็พาซ้อมเพราะว่าแกหวังแกอยากให้ตีได้ถ้วยเหมือนกันครับ
ครับผมอืมก็คือตอนอายุ12หลังจากนั้นก็คือรางวัลแรกที่เราได้มาคือ 2รุ่นเลย
ครับ
นะครับหลังจากนั้นก็ฝึกซ้อมไปเรื่อยแล้วมาติดเยาวชนทีมชาติได้ไงครับ
ก็มีโค้ชฮาวี่ครับ
ครับ
แกแบบดูตั้งแต่ชิงแชมป์ประเทศไทยสนามแรกๆของปีแรกๆเลยครับ
อืม
แกก็ดูมาเรื่อยๆดูคอยติดตามดูแล้วแกแบบเห็นตีมาตลอดนะครับ
ครับ
แกก็เลยเรียกเข้ามา
อืม
แล้วก็พี่ชายของตีนะครับพี่ต้องจักรเพชรวิชนา
ครับ
ก็ช่วยตีช่วยแนะนำว่า แบบ อยากให้โค้ชช่วยดึงเข้ามาติดเยาวชนเพราะว่าตัวเยาวชนแบบยังขาดด้วยครับ
อืม อ๋อปัจจุบันนี้ยังขาดอยู่ไหมครับสำหรับนักกีฬาเยาวชน
ก็ตอนนี้มีอยู่2คนครับมีตีกับเพื่อนตีอีกคนหนึ่งครับ
อืมก็ถือว่าน้อยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมนะครับก็เรียกได้ว่ายังเป็นช่องทางอยู่นะครับสำหรับใครก็ตามที่มีลูกๆหลานๆแล้วก็แบบสนใจอยากจะให้เขาออกกำลังกายนะหรือว่าลูกเนี่ยชอบหรือว่าหลานชอบ
ใช่ครับ
BMX อยู่แล้วเนี่ยมาลองดูนะครับก็น่าจะมีโอกาสได้ติดเยาวชนทีมชาติเหมือนกันนะแต่ว่าเรื่องอื่นมันก็คงจะต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆอย่างเช่นการฝึกซ้อมอย่างตีปัจจุบันนี้ก็คือยังฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับผมโปรแกรมการแข่งขันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งมี5สนามครับ
ครับ
ปีนี้แล้วก็เหลือสนาม2เป็นพัทยาครับ
ครับ
ก็วันที่23มีนาครับ
อืมนะฮะ
แล้วก็ อยากให้ลองดูครับแล้วก็อยากให้ชวนเพื่อนๆใหม่ๆมาขี่ด้วยกันครับแล้ววงการเราจะได้บูมขึ้นเรื่อยๆด้วย
อืม ครับจริงๆมันยากไหมครับตีสำหรับแนะนำสำหรับคนที่แบบยังไม่เคยเล่นแต่ว่าเห็นเนี่ยเด็กๆผู้ชายเราอยากจะแบบคือขี่จักรยานพื้นเรียบๆมันก็ปกติ แต่ว่ามันมีเริ่มมีเนินเริ่มมีอะไรมันก็เริ่มแบบเฮ้ยมันน่าสนุกอะเออมันแล้วมันยากไหมสำหรับคนที่แบบมาเริ่มต้นใหม่ๆอะไรเงี้ยมันน่ากลัวไหมต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ ต้องลองดูอะครับมันยากไหมมันก็ยากอยู่ครับแต่ว่าเราต้องอาศัยแบบซ้อมทุกวันขี่ทุกวันครับมันให้แบบมีความเคยชินเอาไว้ก่อนครับ
อืม อืม
แล้วก็เรื่องล้มเรื่องอะไรอย่างงี้มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับเพราะกีฬาแบบพวกนี้
ครับผม อืมจักรยานอะเนาะ
เรา ใช่ครับล้อกลมๆ
เออ เออนะครับจริงๆเราก็เรียกได้ว่าต้องมีการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆในการป้องกันการล้มอะไรอย่างงี้ใช่เปล่า
ใช่ครับ
อืมอย่างเช่นอะไรบ้างครับตีครับ
ก็มีถุงมือครับแล้วก็หมวกกันน็อก
ถุงมือ ครับ
แล้วก็สนับศอกแล้วก็เข่า
ครับ อืม
แล้วก็ถ้าขี่เร็วๆแบบเริ่มแบบเร็วมากโดดเนินใหญ่ๆก็ซื้อเลเบ็ดไว้ด้วย
ครับ อืมอันนี้ก็คือเหมือนกันคอกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญ
ใช่ครับ
อืมนะครับก็จริงๆแล้วตีมีเป้าหมายในอนาคตไหมครับว่าอยากจะ ติดทีมชาติไปแข่งโอลิมปิกหรือว่าอะไรครับบอกให้เราฟังหน่อย
ใช่ครับตีอยากติดทีมชาติมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเป็นความฝันของตีเลยแล้วครับ
ครับ
แล้วก็ความฝันอีกอย่างหนึ่งตีอยากไปโอลิมปิก
ครับ
แล้วเพราะว่าบ้านเราตอนนี้จักรยานประเภทนี้ยังไม่มีใครไปโอลิมปิกด้วยครับ
อืมนะครับ
ตีเลยอยากไปแบบเป็นคนแรกดูครับแล้วก็อยากไปลองด้วยว่า ตีจะทำได้หรือเปล่าอยากรู้ว่าตัวเองจะไหวหรือเปล่า
อืมนะครับนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องตีนะครับรวมถึงได้ยินว่าช่วงนี้มีอาการบาดเจ็บ
ครับ ครับผม
อืมบาดเจ็บที่ไหนครับ
ตีบาดเจ็บช่วงหลังอยู่ครับตอนนี้
ครับผมมันเป็นยังไงครับมันเกิดจากอะไรครับ
มันตีไปแข่งที่ชิงแชมป์ประเทศไทยที่สุรินทร์ครับแล้วก็ล้ม
ครับ อืม
แล้วก็หลังลงกระแทก
อืม
แล้วก็ไปเอ็กซเรย์ดูตอนแรกหมอเขาบอกว่า อาจจะหัก
หลังหัก
อาจจะครับ
เออ
แต่ว่าแล้วก็เขาบอกรอเตรียมผ่าตัดแต่ว่า แฟนของโค้ชตีครับ
ครับ
แมรี่ครับแกเป็นนักกายภาพอยู่แล้วแล้วแกบอกขอลองไปเอ็กซเรย์อีกโรงพยาบาลหนึ่ง
อืม อืม
แล้วพอตีมาเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลกรุงเทพก็ไม่ได้เป็นไรครับเอ็กซเรย์ที่นั่นมันเครื่องของเขามันชำรุดอะครับ
อ้าว
<chuckles>
<chuckles> ดีไม่ต้องผ่าตัดไปก่อนเนาะ
ใช่ครับ <chuckles> โอ้โฮ
ไม่งั้นนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับ
ก็แบบตี๋แบบกลัวมากครับ
เออ ครับผม
แล้วก็แบบ เพราะถ้าผ่าตัดมันต้องเลิกไป2 ปีอะพี่มันต้องหยุดพักอะครับ
ใช่ๆเพราะว่ามันเป็นแบบ คือการผ่าตัดแล้วไปดูอะไรมันเป็นเรื่องใหญ่อะเรื่องของหลังด้วยเส้นประสาทมันเต็มไปหมดเลยอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีนี่ก็เป็นเหมือนเรื่องให้หลายๆคนได้คิดตามไปด้วยนะครับอย่างเช่นบางทีไป หาหมอที่นี่แล้วมันแบบเรื่องใหญ่ๆแบบเนี้ยเออมันอาจจะต้องหาเหมือนความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปบางทีเขาก็พูดถึง
ครับ
second opinion ของคุณหมอหรือว่าแพทย์แต่ละบุคคลเนี่ยอาจจะมองคนละมุมกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับดีขึ้นไหม
ก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับก็กายภาพบำบัดอยู่เรื่อยๆครับ
อืมแต่ก็ยังมีอาการอยู่
ก็บาง ใช่ครับ
อืมนะครับก็คงจะต้องเป็นเรื่องของการฝึกซ้อมการพัก หลายๆอย่างนะครับเพื่อเตรียมตัวทำการแข่งขันให้ดีที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะกลับมาช่วงหน้านะครับจะมีอาจารย์ของตีเอง
ใช่ ครับ ครับ
นะฮะจะมาร่วมพูดคุยด้วยนะครับดูซิว่าพัฒนาการของตีครับตั้งแต่อายุ10ขวบจนมาถึงปัจจุบันนี้อายุ17ละนะฮะมีความฝันที่จะไปโอลิมปิกนะครับแล้วก็ติดทีมชาติด้วยจะเป็นยังไงบ้างพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อครับ
Chillin' in Kyoto Grand with my man's Grill Chain, smoking nicotine, say fuck a fast deal. We got that white girl, so we make those grill checks. Fuck a white girl, drug deal, neck karate.
สนับสนุนโดย สิงห์